สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับวิธีการ Zoom ของ DJI MINI ทู ค่ะ สำหรับการ Zoom ของ DJI MINI ทู นะคะ เราสามารถ Zoom ได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การ Zoom ภาพนิ่งก่อนนะคะ ก่อนจะ Zoom ภาพนิ่งค่ะ เราต้องไปดูกันก่อนว่าเราตั้งค่า format ของไฟล์เป็นอะไร เราสามารถตั้งค่า format ได้ทั้ง JPEG หรือ JPEG บวก RAW ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดต้องการ Zoom ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบการ Zoom ภาพนิ่งว่าได้ทั้งหมดกี่ x กันค่ะ ณ จุดนี้คือระยะปกติของเลนส์ของโดรนนะคะ นี่คือเรียกระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ เมื่อเราต้องการ Zoom เราสามารถเลือกตรง หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ กดที่หน้าจอแอปพลิเคชัน หนึ่ง ครั้งจะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ค่ะ นี่คือระยะ Zoom สอง เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ เก็บภาพมาฝากกันค่ะ ระหว่าง หนึ่ง เอ็กซ์ กับระยะ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ขนาดไซส์ของวิดีโอต่างกัน ระยะการ Zoom สูงสุดก็จะต่างกันออกไปค่ะ มาดูรายละเอียดกันค่ะ เริ่มจากไซส์วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ สามารถ Zoom ได้สูงสุดเท่าไหร่ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ระยะปกตินะคะ ระยะ สอง เอ็กซ์ และระยะ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถ Zoom ได้สูงสุดคือ สี่ เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ มาดูระยะต่อไปค่ะ ก็คือระยะ สองจุดเจ็ด เค สำหรับระยะ สองจุดเจ็ด เค มาทดลองกันเลยค่ะ ระยะปกติ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ สอง เอ็กซ์ ถ้ากดเป็นออโต้จะได้ สอง เอ็กซ์ ค่ะ หากเรากดค้างที่ฟังก์ชัน Zoom นะคะ แล้วเลื่อนขึ้นลงแบบแมนนวล จะสามารถ Zoom ได้สูงสุดถึง สาม เอ็กซ์ ในไซส์วิดีโอ สองจุดเจ็ด เค ค่ะ มาต่อกันที่ไซส์วิดีโอ โฟร์ เค ของ DJI MINI ทู ค่ะ สามารถ Zoom ได้สูงสุดนั่นก็คือ สอง เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ ทริคเพิ่มเติมนิดนึงค่ะก่อนปิดคลิป เวลาถ้าเกิดเราต้องการ Zoom ละเอียดให้ได้ระยะที่เราต้องการนะคะ อย่าลืมกดค้างเลือกที่ฟังก์ชัน Zoom และลากขึ้นลงค่ะ ความสามารถในการ Zoom วิดีโอของ DJI MINI ทู ค่ะ ขนาดไฟล์ สี่ เค สามารถ Zoom ได้สูงสุดก็คือ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ขนาดไฟล์ สองจุดเจ็ด เค สามารถ Zoom ได้สูงสุดนั่นคือ สาม เอ็กซ์ และขนาดไฟล์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สามารถ Zoom ได้สูงสุดคือ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า ขอบพระคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ